สวัสดีตอนเช้าๆวันเสาร์นะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวส่งงานให้ลูกค้าอีก กระบอกหนึ่งจะเป็นพร้อมยิงนะฮะลูกค้าจะเอาเป็นงานดิบ ก็ลูกค้าก็เหมือนจะไปลงสีหรือว่าไม่ลงเองอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรางยาวอยู่น่าจะประมาณสัก เมตรกว่าๆฮะเพราะว่าลูกค้า สั่งปีกเป็นปีก50นะฮะแล้วก็เป็นระยะชักอยู่ที่55ทิ้งปลายไว้37ก็ตัวนี้ก็ จะเป็นมินิฮะ ยิงคลองได้ยิงเขื่อนได้ก็ไปเพิ่มยางเอาครับ ปีกจะเป็นปีก CNC นะฮะปีก50ลวดลายประมาณนี้นะฮะ ครอบไกเป็นสแตนเลสนะครับ ไกเป็นไกเซฟนก ท้ายจะเป็นไม้ประดู่นะครับ ประมาณนี้ฮะ น้ำหนักก็น่าจะไม่เกิน2.5 โลครับตัวนี้ แข็งแรงแน่นอนนะทั้งปีกทั้งราง ใช้ยาวๆไปครับผมทนทาน โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะส่งให้ได้วันนี้ครับผมครับขอบคุณครับ